โอ้โห ระบายสีเรียบร้อยนะคะ เขียนได้แล้วนะคะ กลมๆให้มันเต็มบรรทัดค่ะลูก กลมๆข้างบนนี้ อย่าเลยเส้นนะ ใช่ แล้วก็ลงมา ใช่ ใช่ เนี่ย อันเนี้ยสวยมากเลยนะ very good นะคะ เขียนสวยมากเลย ให้มันเต็มบรรทัดสิ เต็มบรรทัดแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องลบใหม่ ถ้าเขียนสวยๆแล้วมันจะได้ทำแค่ครั้งเดียว ถ้าเขียนไม่สวยต้องได้ทำใหม่นะคะ อย่าเขียนครั้งเดียวหรือหลายๆหน เขียนที ต้องเขียนทีเดียวสวยๆไปเลย นี่ สวยมากค่ะ โอ้โห ดูค่ะ โอ้ยเยี่ยมไปเลยนะ นปอนอนุบาล2ทำได้แบบนี้ไหมเนี่ย <laughs> เก่งค่ะ
เป็นเรื่องของตอนเด็ก
เมื่อก่อนไงตอนนปอนเด็กๆอ่ะ นปอนจะเขียนได้ไหมนะ อีก3ตัว3บรรทัดค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ อีก3บรรทัดค่ะ เร็ว เร็ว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  อีก3บรรทัดเอง อีก9ตัว ตัวที่1 เอาให้อ้วนๆอย่างนี้ลูก เอาให้อ้วนๆแบบนี้ ตัวที่2 ตัวที่3 เอาให้เต็มบรรทัด อย่าขีดยาวเยอะมันจะเป็นปอปลานะ ใช่ โอ้โหสวยค่ะ ตัวนี้สวย เอาให้สุดสิ เอาให้อ้วนๆอย่างเงี้ย ทอฝันยั้งมือทุกทีเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวนั้นลบใหม่ค่ะ เต็มบรรทัด ใช่ ใช้ได้ เต็มบรรทัดเลยนะคะ เยี่ยม เยี่ยม ตัวนี้สวยเลยค่ะ เอาตรงๆเหมือนตัวนู้น ค่ะ ลากลงมา ไม่ใช่ ใช้ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลบใหม่ โอเค เยี่ยมค่ะ ยิ้มหวานหน่อย <chuckles>